เฮ้ยเร็ว เฮ้ยเร็วเฮ้ย เฮ้ย นาตยา เฮ้ยอย่าให้มันจับได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ไปป้า อย่ามองค่ะ เฮ้ย เฮ้ยมึงช่วยกูก่อน
ไปแล้ว
นาตยาเฮ้ยโอ้โห อย่าเฮ้ยโอ้โห
ไม่ได้แดกกูหรอกโด ไป
แม่ พี่สิงห์ไพรยังไม่กลับมาบ้านเลยอะ
นั่นน่ะสิ ไม่รู้ว่าไปถึงไหนเนี่ย
แล้วพี่มาลีไปไหนเนี่ยแม่
ก็ไม่รู้
ตัวอะไรอะแม่
อีลี แถวนี้ไม่มีต้นมะพร้าวนะมึง แต่งหน้าเหมือนลิงขึ้นต้นมะพร้าวเลยมึงเนี่ย
อะไรโดนใจพี่แต่งตัวอย่างนี้นะฮะ
แม่เขาอะไรกันกับหนูอ่ะ
มึงอยากรู้มากไหม มึงไปส่องกระจกดูไป
ทำไมอ่ะ
มึงแต่งหน้าบ้าอะไรเนี่ยฮะ มึงเป็นลูกกูหรือเปล่า
แม่หน้าตาทรงแบบนี้มันออกจะ original นะแม่
แม่นั่งเถอะอย่าไปยุ่งเลย นั่งเถอะพี่สิงห์ไพรไม่กลับมาบ้านเลย
ถือไว้
อะไรของมึงเนี่ย เพื่อ
เฮ้ยมึงดูไอ้ตัวหลังกูก่อนดิ มึงดูตัวหลังกูก่อน
อ้าว โอ้ย หลายบาททั้งนั้นนะ ไปแล้ว
ไป
ไปนะ
เฮ้ยตัวนี้ ขึ้นแม่หลบแม่หลบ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 